Mami.
เก่ง Ja, das ist Mami. เอาอีกช้อนหนึ่งให้คุณย่าเร็ว กินให้คุณย่าหน่อยช้อนหนึ่งเร็ว
Dada.
Ja เอาเลย เอาคุณย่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 าช้อนหนึ่ง ย่าเก่งเอาไหนไม่มีติดเลย
Mia.
เออเก่งจังเลย โอ้ยโอ้ยช้าช้าๆเอล่าช้าช้าๆเอาอีกช้อนหนึ่งของป๊าป๊าเออ ช้อนนี้ของป๊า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 เอาช้อนนี้ของป๊าป๊าเอาอืม Essen.
Papa, Papa.
Ja โอ้ย เอล่า เห็นไหมอะเนี่ย มันกระเด็นกระดอนหมดแล้วเนี่ย Essen มาคุณย่าช่วยไหมคะ โอเค คุณย่าช่วยนะ อันนั้นไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณย่าเช็ดเอง เช็ดเองนะ เอาช้อนนี้ของคุณย่าค่ะ ของคุณย่า คุณย่า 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 คุณย่าอืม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 เอาถือดีๆ ถือดีๆ อ่ะ เอาถือแบบไหนก็ได้อ่ะเอา Oma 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 ช้อนนี้ของ Oma Ja Oder Opa อุ้ย โอเค Opa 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 อืมเก่งจังเลย อร่อยไหมคะ อุ้ย อันนั้นใหญ่ไปค่ะลูกค่ะ ใหญ่ไปค่ะ เดี๋ยวติดคอ เยอะไปค่ะ เยอะไป แค่นี้พอ เอล่านี่เห็นไหมแค่นี้เออเก่งจังเลยค่ะ โอ้โหละอุ้ยอุ้ยเอลล่าช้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 าๆค่ะ นี่ตักแบบนี้ค่ะ เออ แล้วก็ใส่ปาก ใส่ปากอ้าอ่ำในนี้มีข้าว มีซอสมะเขือเทศ แล้วก็ผักบด แล้วก็ไข่ต้มนะจ๊ะ อุ้ย <laughs> ตกใจ <laughs> เอล่า ตกใจไอ้คุณย่าป้อนไหมคะ อ่ะ อันนี้ของใคร อันนี้ของใคร โอป้าเหรอ โอป้า
Mama.
เอามาม่าเหรอ อ๋อ อันนี้ของมาม่าอืมของมาม่า แล้วอันนี้ของคุณย่าใช่ไหม หรือว่าแจ็คกี้ อันนี้แจ็คกี้เหรอ แจ็คกี้ เออเฮอแล้วก็อันนี้ของใคร อันนี้ของมิ้นท์ไหมมิ้นท์มิ้นท์ด้วยใช่ไหมเออแต่ว่าในปากก่อน SNS das schlucken es ja es schlucken มิ้นท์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 อ่ะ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  Fertig เหรอ เสร็จแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ เอาอีกคำหนึ่งมิ้นท์มิ้นท์มิ้นท์เอามิ้นท์อีกคำหนึ่งมิ้นท์เออ <laughs> ดื่มน้ำไหมคะ อ่ะ อุ้ยอ่ะเอล่าดื่มน้ำช้าๆนะ ดื่มช้าๆนะคะ นี่แก้วของป๊าป๊าตอนป๊าป๊าเล็กๆนะ ช้าๆ ช้าๆเอาอย่าเอาอีกดื่มอีกนิดนึง
Yeah.
อืม good เก่งมาก เอล่าเก่งมาก ช้าๆอ๋อเอาทานอีกไหมคะ อีกไหม Fertig เหรอ อ๋อ fertig หมายถึงว่าเสร็จแล้วไม่เอาแล้ว อิ่มแล้ว โอ้ก็ได้เยอะอยู่นะ เอามะม่วงไหม เอล่าเอา mango ไหม
ไอ้
เอล่าเอา mango ไหม เอล่า with mango
Daddy.
Fertig โอเค เดี๋ยวคุณย่าเก็บค่ะ คุณย่าเก็บ คุณย่าเก็บ ใจเย็นๆใจเย็นๆอืมอันนี้ก็ fertig เหรอ อ๋อโอเค fertig fertig อุ้ย อุ้ย เช็ดปาก เช็ดปาก อ่ะอ่ะเช็ดปาก ดึง ดึงทิชเออ
ดู
ทิชชู่เอาช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ดึงออกมาอันนึงเอาเช็ดปาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆเอาเช็ดปากค่ะ เช็ดปาก Mund abwischen เช็ดปาก เช็ดปากด้วย Mund abwischen เก่งจังเลย เก่ง เช็ดนี่ด้วยนี่นี่นี่น้องทำเลอะนี่ เช็ดเช็ดเนี่ยเช็ดเอากระดาษเนี่ย sauber machen Ja, hier auch sauber machen. โอเค เสร็จแล้วนะคะอ้าว I love you คุณย่าก่อนเร็ว I love you โอ้ย I love you <laughs> เราไปล้างมือกันนะคะ Hände waschen นะ Opa เหรอ นู่น Opa อยู่โน่น Da ist ja Opa. วันนี้ยังไม่ได้ทักทายโอป้าเหรอ อ่ะ Hier ist Opa. Da ist ja Opa. จุ๊บจุ๊บ Opa จุ๊บจุ๊บ Opa Ja, จุ๊บจุ๊บ Opa อ่าอืมอือหืออือหือคุณยาเก็บไว้ที่เดิมไหม เก็บโอป้าไว้ตรงโน้นนะ โอเค คุณย่าเก็บนะคะ โอ้ยโอป้ามีความสุข Ja Ja ดีไหม เดี๋ยวเราไปล้างมือกันอ่ะเอละอ๋อ Süßigkeit ของโอป้าละโอเค ไปล้างมือเนาะเช้าเช้าก่อนเลยไปล้างมือ เช้าเช้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> I love you, I love you, I love you. <laughs>